ใหญ่โตอลังการมากครับ ตอนที่เราถ่ายเราก็ไม่รู้เลยนะว่ามันออกมาได้ใหญ่โตขนาดนี้
คือนอกจาก part เดี่ยวอะครับ มันก็จะมี part รวมซึ่งบาง scene เราไม่ได้ไปเห็นเพื่อนถ่ายไง
อืม
โหทุกคนแม่งสุดยอดเลยครับ
อืม
เต็มที่มากๆแล้วเราก็รู้สึก อย่างที่บอกครับชื่นใจครับ
แล้วมันมีความเป็นไทยจ๋าๆมากๆแล้วด้วยความที่
อืม
production มันใหญ่ทุกภาคเลย ตอนที่เราเล่นเนี่ยสำหรับผมมันเป็นโบนัสในชีวิตตลอดเลยนะ เพราะได้ไม่ใช้ชีวิตแบบที่เราอยากเล่นในวัยเด็กอะ
เช่นกัน
อ่ะเราในฐานะที่เรามาสองเราให้พูดถึงเสือสองเสือนั้นก่อน ร่วมงานกับเขาเป็นไงบ้าง
อะ โหยอดเยี่ยมมากเลยอะ
ไง
professional มากเลยครับ เก่งมากทั้งคู่เลยครับ ทั้งพี่เวียทั้งมาริโอครับ
อ่าฮะ
แล้วก็รับบทบาทได้อย่างเต็มที่ทำงานง่ายสบายมากครับ
อืม
อืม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 ของพี่เป้ล่ะคะบทบาทเสือ
เสือใบ
เสือใบ
เสือใบก็เป็นบทบาทที่รับบทมาแล้วสองภาคครับ
อือฮึ
แล้วก็รอบนี้ มันจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าสบายขึ้นเฮฮาขึ้นครับ
อืม
จะดุน้อยลงครับ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
เสือดำครับก็ ภาคนี้ก็คิดว่าน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะไม่ใช่แค่จากเสือดำนะ
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าจากทุกๆคนเลยเพราะว่าเสือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ก่อนที่จะเกิดขุนพันธ์หนึ่งสองสาม
อืม อืม อืม
นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะมีอิสระ
อืม
ในการที่จะทำให้เราตีความอะไรใหม่ๆ
อืม
เพื่อใส่เข้าไปก็รู้สึกว่าสนุกครับเหนื่อยที่สุดแต่ว่าก็รู้สึกสนุกที่สุดเหมือนกัน
อืมอืม
อยากให้ไปลองดูเสือดำนะครับ รอบนี้ผมการันตีครับ
ทุกเสือแหละดูทุกเสือแหละ
คุณจะลืมทุกภาพเลยนะฮะ
อ่าเขาบอกว่านอกจากบูแล้วมันยังมีตลกที่มันตลกแบบตลกมากๆด้วยสำหรับ
อันนั้นมันจะไม่ใช่ part เสือดำคือเสือดำเป็น
เฮ้ย
part ที่แบบแนวเท่แล้วก็ดูคือเรามันด้วยตัวตนจริงๆของเรามันดูไฮโซอยู่แล้วไงนึกออกไหมดังนั้นพวกตลกมันน่าจะเป็นไป
เป็นเสืออื่นเนาะ
ทางเสือเสือฝ้ายไหมตลก
เสือไฟน่าจะ ตลกน้อยกว่าใครเลยนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวไปดูในโรงดีกว่าครับ
แต่ว่าตอนที่เรานั่งดูรอบ press กันเนี่ย คนฮาตบมือ
โหมีความสุขมากครับ
อืม
ในฐานะของนักแสดงทุกคนผมว่ามันรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเราเหนื่อยกันมาเอ้ยมันทำงานแล้วนะ
อืม
ครับให้ผลงาน เป็นตัวพูดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้คนดูมีความสุขชื่นใจมากๆครับ
อืม อืมอืมเขาบอกว่า production เรื่องนี้ก็โห น่าติดตามมากเป็นไงบ้างคะ
ใหญ่โต อลังการมากครับคือ
ครับ
ต้องเป็นทีมก้องเกียรติกับสหรวมกันเท่านั้นนะถึงจะเอาอยู่ขนาดนี้ครับ
ใช่ใช่
อืม
ตอนที่เราถ่ายเราก็ไม่รู้เลยนะว่ามันออกมาได้ใหญ่โตขนาดนี้
ใช่ คือนอกจาก part เดี่ยวอะครับ มันก็จะมี part รวมซึ่งบาง scene เราไม่ได้ไปเห็นเพื่อนถ่ายไง
อืม
โหทุกคนแม่งสุดยอดเลยครับ
อืม
เต็มที่มากๆแล้วเราก็รู้สึก อย่างที่บอกครับชื่นใจครับ
อืมอืมพอ
หนังแบบนี้มันคงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครับ
เออเรื่องนี้มันจะต่อจากจักรวาล ขุนพันธ์ยังไงไหมคะมันเล่าต่อ
มันโอเคถามว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันไหมมันมีความเกี่ยวข้องกันแต่ว่าเนื่องจากว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นก่อน
อืม
ดังนั้นเราไม่เคยดูขุนพันธ์1 2 3มาดูเรื่องนี้ก็เข้าใจ
อ่า
แล้วก็สนุก
อืม
หรือดูมาก่อนแล้วมาดูก็สนุกเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่ามัน
อืม
คือขุนพันธ์นะ สำหรับผมนะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบหนังผู้ชาย
อืม
แต่เรื่องเนี้ย เท่าที่ผมเห็น ในรอบสื่อครับ
อ่าฮะ
ผู้หญิงก็ชอบครับ
เออ
สนุกครับมันสนุกอ่ะมันบันเทิงครับ
อืมอืมปล่อย trailer สองไปคนก็ดูเป็นล้านเลยชอบมากคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่ากระสุนคดไหมครับ แล้วพี่เป้ก็
<laughs> ต้องถามใบครับ
เออก็ติดตักอันใหม่เลย
คือมันก็เป็นการบอกโทนของหนังนะว่าแบบว่าโทนของหนังมันไม่ได้จริงจังคราวนี้มาแบบว่ากวนๆเลย
เออ
และเสือใบก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วหมายถึงว่าในภาคนี้ครับในเรื่องเสือเนี่ยครับก็คิดกันกับพี่โขมนะครับว่าจะตอบว่าอะไรดีครับ
อืมอืม
ครับ
<laughs> เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง masterpiece ของภาพยนตร์ไทยได้เลย
โอ้โห
อืม
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยดูหนังตัวเองแล้วมีคนแบบตบมือกระทืบเท้าขนาดเนี้ย
เออใช่ครับชื่นใจครับชื่นใจครับ
คือแบบในโรงรอบ press นี่เราตกใจนะเพราะปกติรอบ
อืม
press เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรอบที่คนซื้อตั๋วนะ
อืม อืม
อืม
แต่รอบนี้มันแบบ
อืม
อลังการมากฮะ
อืมอืม
เอาจริงๆนะ
อืม
พอรอบเพจเสร็จอะแล้วผมเห็นกระแสต่างๆมันเยอะมากเลย
เออ
วันเนี้ยมาเจอพี่ๆสหผมถามว่าเอ๊ะเราจ้างเขารีวิวเหรอ คือมันดีมากเลยแล้วสหก็เลยบอกผมว่าเราไม่มีเงินจ้างเขาหรอกโตโน่
<laughs> เออ
<laughs> ครับ
<laughs> ทุกคนมาแบบออร์แกนิกจริงๆครับ
ใช่ครับชื่นใจครับ
แต่หลายเสียงที่เข้าไปดูคือแบบว่ามีคนชมแบบเยอะมากแบบว่ากระแสคือดีมากๆเลยสำหรับเราเรารู้สึกไงบ้าง
ครับก็อยากให้รายได้เป็นไปตามกระแสเลยครับอยากให้รายได้เกินกระแสไปอีกครับก็
ครับ ใช่
ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับทำให้หนังดีๆมันไปถึงตาทุกคนให้ได้ครับผม
เออ ถ้า100 ล้านแรกได้นี่เราอยากจะทำอะไรไหมคะ
เราจะเริ่มจากการหยิ่งก่อนนะ
ครับ
เราเตรียมไว้แล้ว
เราคุยกันแล้วครับ
เออ
ว่าต่อไปถ้ามาขอสัมภาษณ์ง่ายๆแบบนี้เราไม่ให้นะ
ก็คือยากเลย
ต้องเรียกสองสามรอบ
ครับครับวันนี้เราให้สัมภาษณ์นะแต่ว่าวันพรุ่งนี้หนังฉายปั๊บพอเริ่มทำเงินปุ๊บเนี่ยจะยากแล้ว
เออ เออ
จะเริ่มยากแล้ว
โอ้โห
โอ้อันนี้ไม่ต้องโทรมาเลยนะไม่ต้องโทรมาเลยแล้วก็เรียกเนี่ยไม่หันแล้วนะเรียกไม่หันแล้วอ่าใช่ใช่ใช่
<laughs>
ก็คือพูดโปรโมทในช่องทางตัวเองอย่างเดียวเลย
เออไม่เชิงอย่างไรครับคือจะขอบคุณทุกคนเลยเราเล่นนะฮะ
ล้อเล่นนะครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
ขอบคุณทุกตั๋วทุกใบเลยครับผม
ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืมมันจะมีโอกาสที่จะเป็นภาคสองไหมคะ สมมติว่าอืม
ถามเราลำบากนะ
ผมว่า ใช่ลำบากแต่มันก็ ขึ้นอยู่ที่รายได้ด้วยพี่ขึ้นอยู่ที่กระแสตอบรับโอเคกระแสมันดีมากแหละแต่ว่า
อืม
เออเราก็ไม่รู้เนาะว่า
อืม
มันจะไปถึงหูถึงตาทุกๆคนไหม
อืม
อืม
นะครับก็ต้องลุ้นกันครับ
อืม ในมุมนักแสดงเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้มันอยู่ตรงไหน
มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ
อืม
แล้วมันมีความเป็นไทยจ๋าๆมากๆ แล้วด้วยความที่
อืม
production มันใหญ่ทุกภาคเลย แล้วภาคนี้มันเต็มกว่านั้นเนี่ย มันรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนได้ไปดูครับ ตอนที่เราเล่นเนี่ย สำหรับผมมันเป็นโบนัสในชีวิตตลอดเลยนะ เพราะได้มาใช้ชีวิตแบบที่เราอยากเล่นในวัยเด็กอ่ะ
อืมเช่นกันเช่นกัน
อืม
ครับอืมสานฝันวัยเด็ก
สานฝันวัยเด็ก
พี่โน่ล่ะคะ
ครับ ถามว่าอะไรนะครับ
อืมหมายถึงว่าในฐานะเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เรามองมัน
ผมว่ามันมี magic moment เต็มไปหมดเลยครับด้วยการที่พวกเราโอเคต่างคนก็ต่างทำการบ้านกันมาอย่างเต็มที่นะแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในซีนแล้ว
อืม
เหมือนเราไม่ต้องมาเตรียมกันนะทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติของเสือใบเสือดำเสือฝ้ายเสือมเหสวนที่เขามาได้มาอยู่ด้วยกันมาเจอสถานการณ์ตรงนั้น สำหรับผมก็คล้ายๆพี่เป้แหละครับมันเป็นโบนัสในชีวิตครับเหมือนฝันเหมือนฝันมากๆในตอนที่เรายังไม่ได้เป็นเขา
อืม
เป็นโตโน่เนี่ย
อืม
แค่เราได้เห็นโอ้เห็นพี่เป้เห็นพี่เวียเห็นทุกๆคนที่มารวมกันเห็นพี่โขม
อืม
อันนั้นผมก็เป็นภาพที่ผมอยากจะจำให้มากที่สุดในชีวิตผมแล้วครับ
อืม
ใช่แล้วยิ่งพอไปเป็นตัวละครอันนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ในฐานะของนักแสดงคนหนึ่งเนาะมาจากช่องของเรา
อืม
มาจากเดอะสตาร์สำหรับผมผมก็ ผมชื่นใจครับมีความสุขครับ
อืม ความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยอยากจะให้ทุกคนติดอยากติดตามพลาดไม่ได้เลยคืออะไร
ดูได้ทุกวัย มีทุกแบบ
ใช่ใช่
แอคชั่นจัดเต็ม บู๊จนต่อยกันจนไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่และที่สำคัญครับ
อืม
ภาคนี้มันแถมความฮาเข้าไปด้วยครับ
อืม
อืม
ผมว่ามันสมศักดิ์ศรีครับ
อืม
สมศักดิ์ศรีว่าทำไมถึงต้องไปดูที่โรง
อืม
ทำไมคนต้องเดินไปดูในโรงที่โรงหนังการที่เราเห็นภาพของคนที่ เฮไปพร้อมกันขนลุกไปด้วยกัน กรี๊ดกราดสนุกสนานผมว่าเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ เราอยู่ในวงการมาเราไม่เห็นหนังที่ทำได้แบบนี้ครับเราก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนดูมีความสุขครับ
อืมเขาบอกว่าเหมือนมาเวลแต่เป็นเวอร์ชั่นไทยเลย คิดเห็นยังไงคะกับ
ก็
คอมเมนต์นี้
มันดีใจครับ เพราะว่า เราก็ทำงบเรื่องหนึ่งของเราจะทำมาเวลเรื่องมาเวลอันหนึ่งก็จะทำของเราได้ประมาณ100เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ครับ แต่ว่าอาจจะเกิน100ด้วย แต่ว่าเราทำได้
อ่าฮะ
ให้คนรู้สึกแบบนั้นได้ก็ happy ครับ
ใช่ ใช่ใช่
เออ อ่ะให้ฝากเลยค่ะเข้าโรงวันไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับก็วันที่23ตุลาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับกับเรื่องเสือครับ